ยินดีด้วยนะคะพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศค่ะเหนืออีสานกลางใต้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยวันนี้ธกสมีการจ่ายเงินตั้งแต่หลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรใครที่ได้รับการโอนเงินแล้วขอเสียงหน่อยค่ะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องนะคะส่วนพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะและที่สำคัญค่ะรอบที่สิบจะทำการโอนอีกครั้งหนึ่งจากแผนการจ่ายของทางธนาคารธกสโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรเหนืออีสานกลางใต้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกส่วนรายละเอียดตารางการจ่ายเงินและรอบการจ่ายเงินเป็นแบบไหนใครจะได้รับสิทธิ์บ้างเดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทั่วประเทศนะคะต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับรอบที่เก้านะคะวันนี้ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกธกสจ่ายเงินตามแผนการจ่ายของทางกยทที่มีการส่งรอบการจ่ายรอบที่เก้าตรงกับยี่สิบสามมิถุนายนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่เข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราเฟสที่สี่และมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางออกมาสองงวดคืองวดเดือนตุลาคมแล้วก็งวดเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะและก็ในส่วนของการจ่ายเงินไม่เกินยี่สิบห้าไร่ต่อเกษตรกรแบ่งเป็นในส่วนของคนกรีดแล้วก็ในส่วนของเจ้าของสวนด้วยค่ะและแต่ละพื้นที่นะคะใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรอก่อนนะคะเพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะจ่ายเงินไม่พร้อมกันใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินติดต่อได้ที่กยทหรือว่าธกสก็ได้ค่ะ และในส่วนของรอบถัดไปคือรอบที่สิบนะคะคุณผู้ชมจะได้รับการจ่ายเงินในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยแผนการจ่ายนี้จะได้รับรองจากกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชนเซ็นรับรองโดยเป็นแผนการจ่ายของทางกยทส่งให้กับทางธนาคารธกสและในส่วนของทางกยทนะคะแจ้งแผนการจ่ายไว้ก่อนหน้านี้ว่ามีทั้งหมดสิบหกรอบในการจ่ายเงินและจะดำเนินการจ่ายให้เสร็จสิ้นในเดือนกรกฎาคมนี้และในส่วนของพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินต้องทำอย่างไรติดต่อที่กยทด่วนเพื่อทำเรื่องอุทธรณ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมและอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะแจ้งพี่น้องเกษตรกรที่สอบถามกันเข้ามาเยอะมากสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางนะคะว่าอ้าวแล้วงวดที่หนึ่งงวดที่สองได้รับการโอนเงินไปแล้วรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่ห้ารอบที่หกจะจ่ายเมื่อไหร่ต้องบอกว่าทางกยทแจ้งแผนการจ่ายออกมาว่าจะดำเนินการในส่วนของงวดที่เหลือให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้แล้วก็รอในส่วนของการ